เฮ้ย
จริงๆไปทำเออ
เปลี่ยนโหล
จริงๆไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ไม่
พลอยมองมองกลางนะ
ทำนะ ทำอุ้ย ทำหัตถการที่คลินิกนี่ค่ะ UranusClinic อ่า
ที่นี่แตกต่างกับที่อื่นยังไงบ้างพลอย
คือถามว่าแตกต่างกับที่อื่นยังไงหนูคิดว่าเป็นความสบายใจค่ะที่แบบได้มาด้วยแล้วก็ด้วยสัดส่วนแบบว่าห้องที่เราได้ไปเข้ารับการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความ ทันสมัยของคลินิกด้วยแล้วก็หนูว่าปัจจัยหลักๆเลยก็ด้วยคุณหมอด้วยค่ะใช่คุณหมอน่ารัก
งั้นจะครบหกปีละอ่ะอวยพรหน่อยค่ะ
ก็ ขออวยพรนะคะ UranusClinic เนาะจริงๆเราก็อวยพรมาตลอดแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางยูเรนัสตลอดแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆขึ้นไปค่ะแล้วก็มีสาขาขยายขยายไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้มีปีต่อต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ช่วงนี้เรามีละคร
ค่ะ
อะไรบ้างคุณพลอย
ก็มีมังแก้วค่ะตอนนี้เราก็มีที่เรา on ก็จะมีกุหลาบเล่นไฟค่ะ
เป็นไงบ้างคะเมืองแก้วก็แบบกระแสตอบรับดีเลยตอนนี้
ใช่ก็ดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณด้วยที่ว่าทุกคนให้การตอบรับดีมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้ก็คือเดินเดินเรื่องมาจะถึงจน จะกลางเรื่องแล้วแล้วก็จะมีปมอะไรต่างๆที่เริ่มคลายแล้วในเรื่องค่ะยังไงก็ขอบคุณด้วย
คน คนบอกว่าเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะคือตอนแรกก็เลยแบบเอ้ยมันจะเข้มข้นยังไงนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนื้อเรื่องที่เปิดมาทั้งหมดจะมาขมวดตรงสุดท้ายตรงปลายเรื่องเลย
แต่ก่อนหน้านั้นคนเชียร์ให้เราเล่นยูริกับคุณเป้เกิดอะไรขึ้น
อ๋อยังไงคะคือเขาอาจจะเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่ามีกระแสเชียร์อะไรอย่างเงี้ยใช่
เหมือนล่าสุดก็ไปทานข้าวด้วยกันด้วย
ไปทานข้าวคือจริงๆแล้วอยากเจอน้องอะหลายหลายครั้งมากแล้วแต่ว่าน้องอะก็ติดถ่ายแม่บอกกูเนาะแล้วเราอะก็ติดถ่ายเรื่องนี้เหมือนกันก็เอ๊ะน้องว่างวันไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เจอวันว่างแล้วก็ได้ไปทานข้าวกันเมื่อวานก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าพี่ว่างวันไหน <laughs> เพราะว่าน้องอะเริ่มว่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีคุยกันบ้างไหมอะพอเวลาแบบคนมันเชียร์
เรื่อง เออเรื่องเนี้ย
ก็คุยกันบ้างไหมหรอก็มีคุยค่ะแต่ส่วนมากจะเป็นคุยแบบว่าเมาท์มอยเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยกันแทบทุกวันเลย <laughs> ใช่
จริงๆแล้วว่าคู่เราแบบเคมีมันสามารถเข้ากันได้ไหมถ้าได้ยูริ
ถ้าจริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าท้าทายนะคะว่าแบบจะเข้าเข้าเข้าด้วยกันได้ไหมจริงๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากเล่นกับน้องนะใช่
แต่เหมือนคนก็ชอบความเรียวแบบว่าการอยู่แบบ คู่เราสองคนอยู่แล้วชีวิตประจำวัน่
อ่าใช ถ้าเป็นหนูหนูมองเข้ามาหนูก็ชอบความเดียวแบบความธรรมชาติที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้มากกว่ามันจะดูแบบเป็น moment ที่แบบน่ารักไม่ได้แบบว่าเสิร์ฟมาก ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คู่เราด้วยเผื่อวันใดวันหนึ่งแบบว่ามีใครใจดี
แล้วคุยกับปูเป้บ้างไหมแบบว่าช่องมันตอนนี้ค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะช่องก็เปิดกว้างมากขึ้นเราก็ยังอ่าของยูโรก็ยัง on ในช่องเจ็ดด้วยเราก็เหมือนเป็นใบเบิกทางให้กับทางช่องเจ็ดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอลุ้นนะคะในอนาคตยังไงก็ฝากไปด้วยนะคะคุณพลอยกับปูเป้
ใช่
มันเวลาเปลี่ยนโอกาส
แต่ก็คือไม่ได้ติดอะไรนะถ้าจะได้
ไม่ติดเลยไม่ติดเลยหรือว่าถ้าเราไม่ได้มีโอกาสได้เล่นคู่กันอย่างเงี้ยน้องมีโอกาสได้ไปเล่นคู่กับคนอื่นที่เป็นยูริก็ยินดีใช่อยากดูใช่ค่ะ
ถ้ามองวงการบันเทิงยุคนี้เป็นยังไงบ้างแบบผู้ชายก็เปลี่ยนเพศวายผู้หญิงก็ไปเต้น
ค่ะ หนูว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าความเป็นนักแสดงอะเนาะหนูคิดว่าทุกคนน่ะก็คงอยากจะเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นการท้าทายในบทบาทของนักแสดงด้วย แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้เปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองหนูว่าเป็นเรื่องดีค่ะ แล้วก็เป็น สองพันยี่สิบห้า แล้วด้วย ก็เป็นเจนใหม่ คนดูก็เปลี่ยนไปด้วย แล้วก็ตามให้ทันค่ะ คิดว่าเป็นเรื่องดี
กระทบกับเราไหมช่วงแบบเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยในงานในวงการ
หมายถึงว่า
งานในวงการ
แบบละครหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ค่ะหนูว่าไม่หนูคิดว่าทุกคนอ่ะเหมือนได้เปิดกว้างขึ้นด้วยค่ะอย่างแฟนที่เป็นหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงจริงๆแล้วหนูคิดว่าทุกคนอ่ะดูหมดแหละเพราะเราเองอะ <laughs> เรายังดูหมดเลยเราก็ฟินไปกับเขาด้วยหนูคิดว่าไม่ไม่ได้กระทบค่ะคิดว่าจะส่งเสริมกันไปเรื่อย
ก่อนหน้านี้มีผู้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องแบบว่าไม่น้อยใจที่แบบว่าแฟนคลับหนังเรื่องไม่ค่อยรู้จักเลย
ๆค่ะ อ๋ออุ้ยไม่น้อยใจเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
จริงๆหนูก็ไม่เห็น <laughs> ใช
จริงๆแบบหลายคนเหมือนเราอะติดภาพว่าเออเราอยู่ช่องเจ็ดมานานแล้วอะไรเงี้ยเขาบางคนเขายังแบบไม่ไม่คุ้นไม่ค่อยชินอะไรอย่างเงี้ย
่ อ่า เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าบางทีแบบว่าเราไปที่ไหนอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้รู้จักเราเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าก็ดีใจที่แบบว่าพอเมืองแก้วออนใช่ไหมคะแล้วเขาก็มาพิมพ์ว่าเฮ้ยคนนี้ใครอะทำไมสวยจังเราก็เอ้ยดีใจแล้วที่แบบว่าแล้วเขาก็เมนมาว่าเอ้ยทำไมคนนี้เล่นดีจังนั่นคือแบบกำลังใจหนูแล้วแบบอุ้ยอย่างน้อยเขาก็ได้เห็นเราแล้วในบทบาทนี้ในบทบาทใหม่
แต่แฟนๆจำได้ใช่ไหมเพราะว่าในเมืองเนี่ยเราตัดผมค่อนข้างแรงแล้วแบบ
ใช่แต่บางคนก็จำไม่ได้นะคะแบบเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าหนูว่าตัดผมอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วก็จะมีแบบคอมเมนต์ในทาง
เปลี่ยนไปเลย
TikTok แล้วก็ ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบว่าตัดผมเอ้าผมยาวแล้วเหรอแล้วเรายิ่งผมสั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็บอกว่าหนูใส่วิกค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อแต่เราเป็นคนเห็นคอมเมนต์เองใช่ไหมที่แบบว่า
ใช่ใช่ใช
เขาจะว่าจำไม่ได้ว่าเป็น
่ ใช่เขาก็แบบใช่เขาก็แบบเอ้าคิดว่าแบบผมเหมือนในละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
แต่พี่พลอยชอบไหมแบบว่าลุคแบบในละครผมสั้นแล้วก็แต่งตัวสีสันจ้า
่ อยากลองตัดจริงๆนะ <laughs> แต่อีกนานกว่าจะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบชอบค่ะจริงๆเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วย ก็สนุกไปกับตัวละครด้วยค่ะ
ถามถึงเรื่องหัวใจหน่อย
ค่ะผมยังไงดีฮะ
หัวใจ
หัวใจ
หัวใจยังว่างกระชุ่มกระชวยหรือยังไงแหวกหมด
กระชุ่มกระชวย ดูสดใสขึ้นเด็กลง
เออ
แหวก
แหวกเลยแหวก
ดูสดใสขึ้นเวลาโพสต์มีหัวจงหัวใจ
แหวกเลย อืมมันก็เรื่อยๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยใช่ แล้วตอนนี้เริ่มกลับมาทำงานแล้วด้วย หนักเข้าไปใหญ่เนี่ย
เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือเที่ยวเที่ยวบ่อยเลย
เที่ยวค่ะใช่คือช่วงก่อนอันเนี้ยมีเวลาอยู่เขาก็ได้มีเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนได้พักผ่อนค่ะ
แล้วคนบอกว่าเฮ้ยหลายๆรูปใครถ่ายให้นะ
อื
เขาจับผิดอ่ะเขาจับผิดเราว่าใครใครใคร
ม ใครถ่ายรูปให้เพื่อนค่ะแบบเราไปที่นู่นเราก็มีเพื่อนอะไรอย่างงี้เราก็ไปกับเพื่อน
ที่ญี่ปุ่นนี่คือไปคนเดียวหรือว่าไปกับแฟน
ไปกับเพื่อนค่ะ
แล้วมีแฟนไหม
<laughs> ยังไม่มีค่ะ
แต่มีคนคุย
แต่ก็มีคนคุย
ก็มีก็มีค่ะมีคนคุยหูอายุยี่สิบแปดแล้วขอคุยบ้าง
โอ้โห
ดูดูโอดูแก่มากเลยใช
โอ้โหยี่แปดเลย
เป็นไง่บ้างคะ
มุมมองความรักเราแบบเปลี่ยนไปไหมตอน
เปลี่ยนค่ะถ้าเทียบกับตอนวัยรุ่นก็เปลี่ยนค่ะถ้าแบบว่าถ้าในช่วงนี้ก็คือเรามองไปถึงแบบ ช่วงนี้คือเพื่อนเริ่มแต่งงานละ <laughs> เริ่มมีงานสมรสเกิดขึ้นแล้ว เราก็รู้สึกว่าเออแบบว่าวัยตอนนี้ก็มีคนแต่งงานกันเยอะขึ้น เราก็เรื่องความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้นค่ะแล้วก็
พอเห็นคู่ของเพื่อนเราเลยกดดันตัวเองเหรอ
รู้สึกว่า
เราอยากมี moment แบบนั้นบ้างไหม
คือเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่อยากแต่งงานบ้าง
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ ถ้าเกิดเราเจอคนที่ดีเราก็พร้อมใช่
ได้
แต่ ทุกอย่างมันก็ปุบปับมากเลยนะถ้าเขาอาจเห็นสัมภาษณ์นี้เขาอาจจะแบบขอเราเป็นแฟนขอเราแต่งงานใน
อ้าวใช่ไหมคือหนูอ่านสัมภาษณ์นี้เดือนหน้าหนูแต่งเป็น
เร็วๆนี้เออ
เออ
ไปได้
เขาก็อาจจะเซอร์ไพรส์เราก็ได้ในวงการหรือนอกวงการ
<laughs> คะ
คน
ในวงการหรือนอก
ก็มีคุยข้างนอกค่ะ ใช่ใช่ใช่
ไงมันสบายใจกว่าหกคนในวงการเหรอหรือว่าไง
อืมหนูไม่เคยคุยกับคนในวงการด้วย
เฮ้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆเราก็คุยได้กับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นคนนอก
มีโพสต์ลงบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วมันไม่ไม่อะไรจะเปิดตัวใครถามข่าว
ใช่ เปิดตัวเลยเหรอ ก็ยังไม่ได้เปิดตัวขนาดนั้น ใช่ค่ะ ใช่ก็ฝากเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดูดูกันไปก่อน
ให้ให้ให้ เขาเรียกว่า
เวลา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันเป็นแบบ private ไปแล้วกันอะไรอย่างงี้ใช
เป็นเรื่องไปเรื่อย เออแต่จริงๆเราคุยกันนานหรือยังคุณพลอยกับ
่ ประมาณนึงค่ะ ใช่ใช่ประมาณนึง
แต่ก็ลุ้นอาจจะลุ้นข่าวดีได้เร็วๆนี้ก็ได้
เฮ้ยอันนั้นอาจจะยัง <laughs> อาจจะยังก็มีคนคุยบ้างค่ะ ใช่ก็ให้เป็นเป็นเรื่องแบบ private ละกัน เพราะว่าไม่ใช่แค่กับเราอย่างเดียวใช่
ทางนู้นเขาอาจจะยังไม่พร้อมเปิดหรือเปล่าหรือยังไง
วิบอกไม่ได้เก็บไว้เป็นความลับก่อนได้ไหม
แต่ก็มีคนคุยแล้ว
อ่ะก็มีคนคุยแล้วใช่ค่ะใช่ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ